นะคะ เราสามารถปูเสื่อนั่งได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเช่าเตียงก็ได้นะคะนี่ค่ะทุกคนบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบสายห่วงยางนะคะนั่งได้ด้วยก็จะเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นเกาะส่วนตัวเลยค่ะใสมากเลยทุกคนดู
สุ่มๆกับพี่หนอมานอนมาปูสารนอนอยู่นี่บ่มีเงินไปจองโต๊ะจองเต็นท์นะพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ บุ๋มอยู่ที่หาดลับพัทยาค่ะนาเกลือ สิบแปด นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้เป็นหาดลับคนพัทยาเนี่ยเขาจะเรียกว่าหาดลับ เออนั่นแหละ มาเดินมาค่ะทุกคน
เดี๋ยว
ปกตินะคะ คนจะเยอะมากๆเลย แต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เราเลือกมาวันธรรมดา
ระวังหมา
ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
หมานอน
ค่ะทุกคนบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบสายห่วงยางนะคะนั่งได้ด้วยบรรยากาศดีมากทุกคน บริเวณนี้ก็จะเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นเกาะส่วนตัวเลยค่ะ ที่เราจะไปนะคะ ชื่อร้านชื่อร้านว่าบัวทองแอทบีชนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนคนเยอะมาก นี่นะคะ เราสามารถปูเสื่อนั่งได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเช่าเตียงก็ได้นะคะเขาเป็นขายแบบร้านอาหารตามสั่งที่มี ถึงแล้วค่ะทุกคนที่ร้านที่เราจะมานะคะนั่นก็คือร้านบัวทองแอทบีชนั่นเองค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้เราถึงร้านบัวทองแล้วนะคะ เราก็มาสั่งอาหารจองคิวไว้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก เราจะนั่งข้างนอกกันนะคะ นั่งตรงชายหาดนะ อ่ะเด็กเสิร์ฟบริการหน่อย ทุกคนอากาศดีมาก นู่นซูมลอยคออยู่ตรงโน้นนะคะ มีการแบบเช่าห่วงยางได้ด้วยนะคะ ห่วงยางนี่คือราคาห้าสิบบาท แต่ว่าต้องมัดจำห้าสิบบาทนะคะ เขาจะคืนให้ตอนที่เราคืนห่วงยาง เย็นไหม บ๊ายบายอย่าไปไกลนะ คลื่นซัดแบบนี้เลย ดู ความสนุกสนานดูนะคะ นี่ เหมือนเป็นเกาะส่วนตัวเป็นหาดส่วนตัวนะคะ ทุกคน สามารถนั่งทานอาหารได้นะคะ ตอนนี้ที่ร้านครัวทอง ครัวบัวทองเนี่ย คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมา <laughs> น้ำใสมาก อากาศไม่ร้อนนะคะ วันนี้ ใสมากเลยทุกคนดู แล้วก็มีเด็กๆเล่นน้ำเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วย โดนไปนู่นแล้ว ดูความใส น้ำใสมากแบบดูดิ ขึ้นมา พอยายไปกินข้าวป่ะ อ๋อโอเคโอเค อืม เดี๋ยวนี้เราจะชิมกุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะทุกคน อ่ะ กิน ไป อือหือ มะระด้วยมะระด้วย ใส่มะระเข้าไป พริก กระเทียม อืม ขมบ่มะระ อือหือ
แม่ถ่ายด้วย
นี่
ถ่ายหน่อย
แล้วเด็กคนนี้ล่ะเล่นน้ำมาเหนื่อยไหมลูก อืมของเด็กน้อย
อืม
อืมฟ้าหยิบข้าวผัดมาให้หน่อย
เลก็มา เลก็มันฝรั่ง <laughs> เลก็มันฝรั่งเส้นไฟก็มันฝรั่งเนาะ
เอาซอสมะเขือเทศหน่อยนะ
เอายายวาง อือหือ
หนูสั่งยำปูม้าไอ้ไข่ไม่เยี่ยวม้าเลย
ยำไข่เยี่ยวม้าก็มี อ่าเอาเฟรนช์ฟรายจัดเลย
ถืออยู่นะพอกินเลย
อือหือ เป็นไงมั่ง
ละ
ร้อนไหมลูก
ละแต่ว่ายัง โดนได้
โอ้นี่เป็นกะเพราทะเลนะทุกคนกุ้งเยอะใหญ่ๆมาก แล้วอืมรสชาติดีไหม
อืม
จานนี้ราคาแค่แปดสิบบาทเองนะทุกคนดูความแน่นแล้วก็ อือหือหมึก อือหือ เป็นข้าวผัด
มันจะล่มหรือเปล่าอ่ะ
ข้าวผัดกุ้งนะกุ้งเขาให้แบบตัวใหญ่มากๆเลยทุกคนดู
อืมใช่
อือหือเอาไปยาย กินไปเลย
ตกเปล่า
หางมันถิ่มแขวได้ละ
ว่ายังไม่ตก
เป็นยังไงรสชาติ อร่อยไหม แบบอยู่ อืม กินพายายมากินข้าวริมทะเลนะคะทุกคน
ลมหน่อยเรือหางหาง
อากาศดีมากแล้วแบบไม่ร้อนเลยวันนี้นะ แต่ว่าคนเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เรารอคิวอาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะจองโต๊ะเนี่ย น้องพนักงานเขาก็จะแจ้งเลยนะว่าต้องรออาหารหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ อือหือ ตะกี้มานอนใส่ตะกี้
อันนี้แถวนี้ร้านนี้นี่พี่น้อง
สมัยบ่มีเงิน นะ
สองสามปีก่อนนี่ละ ค่าร้านนะ ซุ่มๆกับซีโหนมานอนมาปูสารนอนอยู่นี่บ่มีเงินไปจองโต๊ะจองเต็นท์นะพี่น้องนะ
<laughs>
เราต้องพาแม่มา
บัดนี้
ใช่จำได้ไหมที่เราไม่ไม่มีเงินเลยอ่ะเราก็มานั่งนี่
มา มารอบนี้ ชีวิตดีกว่าเก่า
คุณนะ <laughs> เนี่ยแต่ก่อนมานั่งพาลูกมานอนตรงนี้นะคะ
<laughs>
ปูเสื่อ ร้อนก็ร้อนเนาะ
เสื้อก็เอามาเองนั่นเด้ เสื้อก็พกมาเนาะ เวลามานอนพาร้านมานอนอยู่นี่
ยายรอนบอกสตอรี่ให้ฟัง โอเคค่ะ เราไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีครับ